เหมือนไม่ใช่ของตัวเองเลย
โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
ไม่ใช่ของตัวเองเลยอะ
โอเคไหม
เฟส
เด็กๆพร้อมหรือยัง
น้องเฟส
บัณฑิตน้อยพร้อมหรือยังไม่พร้อม ใครพร้อมแล้วชูสองมือสูงสูง
สองมือ
พร้อมแล้วนะ ทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถว เตรียม หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุด เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ พิธีการมอบอนุบัตรประจำปีการศึกษา 2565 2565 ของเรา
หมวกใครคะหมวกใครไม่เห็นวันนี้
ตอนนี้นะคะให้ท่านผู้ปกครองไปหาพี่ๆของเราได้เลยนะคะ
นู่นไม่รู้ของใครแล้วทีนี้ ประจำที่ประจำที่
พี่ของเราไปหาลูกๆของเราได้เลยนะคะถ่ายรูปตามซุ้มต่างๆนะคะได้นะคะวันนี้อากาศดีนะคะ ไม่มีแสงแดดนะคะ
ไปหาคร
เพราะฉะนั้นถ่ายรูปได้เลย
ู
3/1ไปหาครูเปิ้ล
ค่ะก็รวมถึงน้องๆ12
ค่ะ 3/1ไปหาครูเปิ้ล
11
3/1ไปหาครูเปิ้ลลูกไป
ไป
ไปเอาอนุบัตรก่อน
น้อยนะคะ
3/1
นะคะเดี๋ยวทางโรงเรียนนะคะสำหรับครูประจำชั้นอนุบาล 3/1 3/2 แล้วก็ 3/3 ได้แจ้งให้ท่านผู้ปกครองทราบอีกทีนึงนะคะว่าจะเข้ามารับ
ทำไมไม่ถ่ายรูปกับหนูเลยนะ
ลูกพระได้วันไหนนะคะ
เลยอ่ะ มาขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม สุดยอดเลยอ่ะ เก่งมากทำไมอยู่นิ่งอ่ะลูก อนุบาลทำไม
ใช่
3/1ไปหาครูเปิ้ล
ค่ะ คณะคุณครู ผู้บริหาร ผู้ ที่ นะคะขอขอบพระคุณมากนะคะคุณครูนะคะที่ได้
ไป
ลูกๆของเรามาร่วมกิจกรรมการรับ
ไป
อนุบัตรของเราในปีนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือ